สวัสดีครับ โอเคครับผมวันนี้ เราได้รถใหม่มา ของเพื่อนนะครับผม นี่รถผมเอง เดี๋ยวเราไปดูเจ้าของรถกันเลย ตันแตนชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อท่อครับ
ท่อนะครับผม ชื่อเล่นนะฮะชื่อจริงชื่อจริงชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อสุริยานะครับ
สุริยะนะครับผม โอเครถคันนี้ เป็นไง ได้มาไงฮะ
ได้มาจากการไปดูแล้วก็ไป อะไรนะเขาเรียกว่า ไปดูมาว่ารถมันดีแค่ไหน
ก็ตอนแรกได้ข่าวว่าตอนแรกไปดู R15 ใช่ไหม
ใช่ตอนแรกคิดว่าจะไป R15 แต่ว่าพอไปถึงแต่ว่า R15 มันสีไม่สวยก็เลย เห็นคันนี้ก็เลยแบบ
อ๋อ
ใจมันรักครับก็เลยเอาคันนี้
ใจมันรัก น่ะสวยจริงๆ GR 200ฮะ ตอนแรกจะซื้อ R15 นะครับผมแต่ว่า R15 ไม่สวย ก็เลยเปลี่ยนใจมาเป็นคันนี้ <coughs> ไหนมีของแต่งอะไรยังฮะ
ยังไม่มีนะครับของแต่งอะไรคนนี้ยังไม่มีเลยครับ
อันนี้ยังไม่มีเลย อ๋อ นี่เดิมๆก็สวยแล้วเนี่ย GR 200R รถ GR มันสูงนะครับผม แต่เพื่อนผมตัวเล็กๆ เป็นไงฮะเวลา เราขับ ตัวเล็กสามารถขับได้ไหม แต่
<clears throat> ถ้าใจเราถึงก็สามารถขับได้ครับ
อันน่ะต้องใจถึงก็ขับได้นะครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนลองคล่อมให้ดูนะครับผม โอเค ดูนะฮะ อ้าว นี่อย่างนี้เวลาจอดไฟแดงไง
ประมาณนี้ ผมไปแรงก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เลยใช่ไหม
ก็
โอเคนะครับ ก็ขึ้นคล่อมก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้กล้องผมแบตหมดนะฮะเดี๋ยวเรามาใช้กล้องโทรศัพท์แทน โอเค ดาวมาเท่าไหร่ครับ
ดาวมา8,200ครับ
8,200 แล้วผ่อนอยู่เดือนเท่าไหร่ครับ
ผ่อนอยู่เดือนละ3,200ครับ
3,200นะครับผม โอเคกี่เดือนครับ
36 เดือน
36 เดือนนะครับ3 ปี แต่เพื่อนผมขยันนะฮะ
<laughs>
ทำงานแป๊บเดียวก็จ่ายหมดแล้ว
แป๊บเดียวฮะ
สวยนะครับ GR ถ้าซื้อ R15 ก็ มันก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะฮะ ก็อย่างที่เพื่อนบอกนะใจมันรัก เห็นตัวนี้ก็ชอบก็ซื้อเลย ออกมาเลย นี่ครับจอดคู่กับของผมเลย นะครับเมื่อกี้ เราไปไหนมานะ
ไป
จะเอาเจ้าตัวนี้ไปทำอะไร
อ๋อจะไปซื้อขาตั้งมาโหลดนะครับ
<laughs> ซื้อขาตั้งมาโหลด
แถวนี้ไม่มีขาตั้งนะครับ
แต่นี้ไม่มี
ก็เลยไม่ได้
วนหาทั่วแล้ว <laughs> เอามาแปลงจะซื้ออันอื่นมาแปลงก็ หาไม่มีนะฮะไม่เจอ เนี่ยที่ซื้อไม่ได้เพราะว่าไอตัวสปริงฮะมันอยู่ด้านหลัง ก็เลยหาไม่ได้นะฮะผมต้องสั่งเอา ก็เลยไม่ได้โหลด เดี๋ยวถ้าสั่งมาเมื่อไหร่เดี๋ยว ค่อยไปโหลดอีกทีนึง โอเคเดี๋ยวขออนุญาต ฟังเสียงหน่อยนะ ท่อเดิมๆนะฮะ สวยนะปัดเรือนไม้สวยนะฮะ โอเค รอบเดินเบาอยู่ที่20,000 20,000วะ <laughs> 2,000 รอบนะฮะ <laughs> 2,000 รอบ เดินเบาแบบ หอบๆเหมือนจะดับไงไม่รู้นะฮะ โอ้ถ้าใส่ท่อไง หล่อเลยนะฮะ
บอกว่าซื้อขาตั้งมา อ๋อไม่
เดิมๆก็สวยนะ
รถดูสีเลย
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเพื่อนจะไป เปลี่ยนท่อด้วยนะฮะ โอเคครับผม
ก็บอกให้เอาลง ที่ดู ไม่
โอเคครับผม ส่วนของผมเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะฮะ ก็มีของแต่งมาเสริมบ้างแล้วนะฮะแต่ว่าเอาไว้คลิปหน้านะครับผม โอเค ครับผมวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ กับเจ้า GR 200